เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันดีกว่าว่าเขาเอาแบต มาต่ออนุกรมแล้วเชื่อมกันเนี่ย มันเป็นยังไง แล้วมันจะเชื่อมรถได้ไหมไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยพี่จับตานะ เฮ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ผมกลับมาเจอกันอีกแล้วในวันดีๆวันนี้นะครับเปิดคลิปมานี่ background ก็อยู่หลังคาริเบียนเลยเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปที่ทำก็คือเป็นคลิปที่เกี่ยวกับคาริเบียนครับเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเข้าป่าแน่นอน EP นี้ที่พี่อยากมาทำก็คือ EP เกี่ยวกับการเอาตัวรอดในป่าถ้าเกิดสมมุติว่ารถเราอุบัติเหตุขาดครึ่งเพลาขาดน็อตขาดเหล็กขาดหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับ
ขาขาด
ขาขาดขับขาขาดก็ไปตามมาไปดิ
เออใช่
เวลาเข้าป่าเวลารถมันเห็นไหมรถที่มันชอบขาด
เออ
บางทีกันชนหลุดออกมา
อืม
แม่ง body ขาดกลับยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันดีกว่าว่าเขาเอาแบต มาต่ออนุกรมแล้วเชื่อมกันเนี่ย
ใช่
มันเป็นยังไงแล้วมันจะเชื่อมรถได้ไหมไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยพี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องถอดแบตลงมาก่อนครับทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าเสร็จออกมาแล้วมันจะเชื่อมได้จริงเปล่าวะโอเคครับไปเดี๋ยวพี่เริ่มรื้อของเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนี่ใช่
ใช่
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire.
สรุปได้ยังไง
ก็บวกเอาบวกเข้าลบนี่แหละ แล้วก็เอาบวกของอีกลูกมาเข้าลบอีกลูกนึงบวกอีกลูกเข้าลบอีกลูกนึง
ฮะ แล้วก็ปลายสาย
แล้วก็ ปลายสายก็เอาไป ไอ้กระดินก็เอาไปหนีบวัดเหล็กที่เราจะออกแล้วก็นี่ก็หนีบทุบเชื่อม หลักการน่าเป็นงั้นนะ
I am the one, the way your son don't need a gun to get
อันนี้หลักการ
เขาใช้แค่2ลูกอ่ะเคยมีคนใช้3ลูกไหมรู้ว่า3ลูกว่าจะแรงกว่านี้
ก็แรงกว่านี้
เหรอแต่ไม่รู้ลองใช้2ลูกดูก่อนแล้วกันเพราะว่า
ใช่อืม
วันนี้เราถอดแบตมาแค่2คัน
ใช่ใช่ต้องใช้สายเยอะนิดนึงอ่ะ
เราใช้3เส้น ได้แล้วเดี๋ยวไปเอาอีกเส้นหนึ่งก่อนนะทุกคน พ่อกลับมาพอดีเลยเดี๋ยวเราจะรถเข็นพ่อไปเชื่อมผมไปถามพ่อเขาเชื่อมได้ไหม เราไม่ลองถามดูได้ไหมพ่อ เดี๋ยวเอารถเข็นไอ้ที่เข็นของให้ไปเชื่อมให้นะไอ้ที่มันหักอ่ะ
ดีดีดี
พ่อรู้ไหมเอาอะไรเชื่อม
มีจะใช้อะไรเชื่อมเอาแบตเตอรี่
ใช่ ได้ไหม
ไอ้สันดอนมัน
ได้ไหม
ทำให้มันอยู่ๆเนี่ยนะไม่ใช่เหมือนกับเอาปูนไปโปะนะเว้ย
เพราะว่าได้ไหม
สงสัยจะเอากาตาร้อนปะดีกว่ามั้ง
ผมจะฝึกวิชาไงเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเข้าป่าแล้วมันต้องใช้ไงเกิดรถพังกลางป่ามันก็ต้องเชื่อมใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาลองเชื่อมที่บ้านดูก่อนนี่เอารถเข็นมาเชื่อมไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แล้วมันจะได้อะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าได้ไหม
ไม่รู้ถ้าแบตมันเข้าว่าไม่ได้แรงไม่พอ
เพราะว่าไม่ได้ไหม
แต่ถ้าไดชาร์จอะได้
พอบอกว่าแบตไม่ได้ไหม
ลองดูดิก็ลองดู
โอเค เดี๋ยวไปเอาลวดเชื่อมก่อน ไปเดี๋ยวไปเอาลวดเชื่อมก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ได้เราก็แอบมาตู้เชื่อมซ่อนไว้ข้างหลังแล้วก็เชื่อม
ได้เราก็บอกไม่ได้ดิเราไปโกหกเขาดิ แต่จริงๆเขาออกกันได้เราออกไม่ได้นี่เขาก็จะหัวเราะเราอ่ะ
มา ได้เวลาทดลองนะครับโอ้ยมาพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมไหมนะจับตาหน่อยนะ เฮ้ย ไม่แน่นไม่แน่น โอ้แบตเกือบระเบิด
กูตกใจไม่ระเบิดหรอกอ่ะ แต่ไม่ระเบิดหรอกอ่ะ แต่ไม่ระเบิดหรอกอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เชื่อมได้เชื่อมได้
เฮ้ย มีอาการว่ะ
เคลียร์ก่อนอย่าไปแขะที่นั่นเคลียร์ที่เหล็ก เดี๋ยวมันไม่ลงวะเมื่อกี้แกะตรงนั้นมันช็อตใช่ไหมแกะมาดิแกะที่ตัวไว้นั่นอ่ะ เอองั้นได้ ไม่ลงไม่ลงกาวไม่ลงเดี๋ยว
ไม่ลงกาวไม่ลงกาว
เอาเหล็กสะอาดดิ
2,000 years later.
ไฟมันไม่พอ
มันมีไฟไม่พอช่างเชื่อมไม่ได้อ่ะ ช่างเชื่อมมาแล้วช่างเชื่อมมาแล้วช่างเชื่อม
เฮ้ยรถเสียในป่า
ครับช่าง
รถขาด
ทำยังไงครับ
รถมันขาดในป่าผมจะออกกลับบ้านผมกลับไม่ได้พี่ผมจะเชื่อมรถให้มันติดก่อน
ทำไงครับเนี่ย เป็นไรฮะ
รถผมพังผมเชื่อมรถไฟมันไม่ติดพี่มันเนี่ยคัสซีมันขาดผมออกไม่ได้คัสซีมันขาดนะมันออกจากป่าไม่ได้เลย
นี่อะไรอะเนี่ย
มันไม่มีตัวหนีบ
ทำไมมันทุเรศทุรังอย่างเงี้ยฮะ
เนี่ย มันไม่ลากยาวฮะ
ช่างเชื่อมมันเชื่อมไม่ได้ดิฮะ
เฮ้ย นี่รถผมราคาเป็นล้าน
ได้ไหม ได้
เชื่อมตรงไหนฮะ
นี่ลิ้นออกเขาให้เอาเหล็กดำนี่
อ้าวนี่ก็ใช้ได้อะไรอย่างนั้นนะ
ช่างมันกระจอกอะฮะ
โอ้โห
อุปกรณ์ก็ไม่มีช่างไปแม่งก็ไม่ต้องพกไปหรอก มันออกไม่ได้อะ
รถมันมีอยู่แล้วแบบสองอันไม่รู้สิ เอาอยู่ไหม นี่รู้ไหมว่ารถคันนี้รถพ่อเนี่ย มันจะได้มาเนี่ย
มันหนักหินมันหนักคีมล็อกเหลือเกินฮะ
มันไม่มีคีมล็อกก็ไม่ได้
แต่ถ้าให้ดีนะ
อีกสักลูกกำลังดีใช่ไหม
สามลูกนี่ไปเลย
เหรอ
ใช่ใช่สามลูก
อ๋อ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เฮ้ยก็ใช้ได้ดิ
ใช้ได้แต่ว่าไอ้คนเชื่อมใช้ไม่ได้อะ
กะโหลกกะลาช่าง
สรุปแล้วใช้ได้
เป็นที่ช่างฮะ
มันหนักคีมล็อก
ไม่ใช่
ยังไง ไหนมาลองมั่งดิ
เกิดความเงียบขึ้นมาในใจ
ตั้งแต่ตอนกูเชื่อมมันไม่ได้ ดูดิแรงด้วย โอ้โหแสงสวย เฮ้ย พอ มึงเชื่อมหมดแล้วกูเชื่อมอะไรอ่ะ ฮะ
เยอะแยะไป
ช่างกระจอกอะช่างกระจอกอะ
มึงเชื่อมหมดแล้วกูเชื่อมอะไรอ่ะสรุปแล้ว
แต่ถ้าแบบว่าจะลากยาวๆเลยนะ
3 ลูก
3 ลูกนี่แบบแจ่มเลย
นี่
บอกไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาถือว่าใช้ได้
ไง เป็นไง เดี๋ยวเราดูช่างนี่
โอเคเลยอ่ะ
ดูถุงมือ
คืนนี้นอนร้องไห้เดี๋ยวดูเลยไม่ใส่หน้ากากอ่ะ
เชื่อมธรรมดาไม่ได้ไม่ใส่หน้ากากด้วยเชื่อมธรรมดาโลกไม่จำ
มันจะหนักครีมล็อกหน่อยหนึ่ง
ใช้คำว่าหน่อยเหรอ แล้วทำไมไม่จับคีมล็อกแทนนะ
ร้อน
ร้อน
เริ่มร้อนแล้ว
เชื่อมอะไรอ่ะ
การเชื่อมไหมเนี่ย
ไหนนี่ทำโอ้โหทำไมไม่เชื่อมรถเนี่ย เอาหินเจียปาดคัสซีออกก่อน
รถไม่มีที่ให้เชื่อม อ๋อแล้วก็เชื่อม
แล้วก็เชื่อมกลับเข้าไป
นี่คงว่าเชื่อมรถ
โอ้รถกระบะด้วย
<laughs> นี่รถรั้วเนี่ย
เห็นไหม เขายังเชื่อมกันได้เลยเนี่ย
ไปเชื่อมได้จริงนะแบบเนี้ยแต่พี่จะเชื่อมแบบนี้เอานะ เนี่ยพี่แก
เขาเรียกว่าเดินเก็บปลา
ถ้าใส่กากเอาไม่ได้จริงแต่พี่ใช้บางเอางี้ เนี่ย
เป็นไงครับ
เออเงินมันหมดแล้วแต่จริงๆ
มา
แต่จริง
มีน้องๆคนไหนที่เก่งกว่านี้ไหมไม่ใส่หน้ากากเชื่อมอ่ะเอาแบบไม่ต้องมีถุงมือเชื่อมได้ไหม โอ้โหเป็นไง
อันนี้คือการต่อแบบอนุกรมใช่ไหม
ใช่บวกเข้าลบ
บวกเข้าลบมันก็จะออกมาเป็นคู่หนึ่ง
ตอนแรก
ลบกับบวก
อากูจะเอาลบเข้าลบ
ลบลบบวกบวกได้กระแสมันจะไม่ละลาย
แล้วก็ ไม่รู้จะต่อยังไงออกมาดิ
มันไม่ละลาย
เฮ้ยแต่ถ้า3 ลูกนี้คุณจะแรงจริงว่ะเพราะมันกี่แอมป์นะแบบหนึ่งลูกเนี่ย
แบต1ลูกก็60แอมป์2ลูกก็120แอมป์
ใช่
อนุกรมกันก็มันก็ได้60แอมป์เท่าเดิมแหละแต่มันออกมาเป็น24โวลต์
ทำให้เหล็กละลายได้
ต่ออนุกรมอ่ะ มันจะเพิ่มโวลต์กระแสเท่าเดิมต่อขนานจะโวลต์เท่าเดิมเพิ่มกระแส นี่เป็นไงความรู้ หัดเรียนกันซะมั่ง เป็นวิชาเขาเรียกว่าวิชาในป่าพวกเนี้ย
ก็เอาตัวรอดกลับบ้านได้
คนในป่าคนที่ขับรถ offroad เข้าป่าได้โคตรเก่งเลยนะ
คนที่คิดค้นคนแรกอ่ะ ต้องเป็นช่างไฟแน่เลยว่ะ
เอาดิโอ้โหเจ้าของช่องออกไม่ได้เหรอเว้ย
ล็อกเลย
เอาใครดูดิ
เอากลับมาเดี๋ยวจัดการให้
<laughs> พี่เหล็กไม่ใช่แตกพี่เขี่ยอะไรอย่างนั้น เขี่ย
ก็มันไม่ระเบิด
แจ๋วเว้ย
เป็นไงพ่อวิชาคนในป่า
เออ
พวกปี้กับลิงห้าถึงจะรู้
โอเคครับทุกคน2 ลูกมันได้แล้วมันก็แรงในประมาณหนึ่งเดี๋ยวลองอีกลูกนึงดีกว่าดูนี่ว่า3 ลูกจะแรงขนาดไหนเดี๋ยวพี่ไปถอดแบตกันนะเอาของรถรั้วยืมหมดนะ3 ลูกแล้วเมื่อกี้ไม่สะใจ ทดลองดูหน่อย
ลบบวกลบบวก
สายเส้นไปไหนวะ
เนี่ย
ทำไมกลัวแบตรถเพื่อนไม่พังยืมมันอีกแล้วเหรอ
ก็เข้าไปกี่ครั้งก็
เอาหมดอ่ะ
ถอดแม่งทุกคันเลย
มี 5 คันก็เอาหมด5 คันอ่ะมันจะฝ่าเปล่า ดูนะ
อ๋อ
อุ้ย แม่งพูดเลยอะ
เออไม่ต้องมานั่งเคาะกัน
ยิ้มแม่งโคตรฟังสินะ
เนี่ยเสียงเพราะมาก
อันนี้เชื่อมอยู่จริง
เพราะมาก
โอ้เดี๋ยวเคาะขี้อันนั้นออกก่อน
โอ้โหย
อือ
โอ้ย
แรงจัด
ฮะ
แรงไปเปล่า
แรงจัดแรงจัด
แล้วแนวแม่งละลายแบบเละเลย
แรงจัด โอ้โห
อันนี้แม่งยิ่งกว่าตู้ออกอีกไอ้เหี้ย
โหแล้วดูแดง
มันแรงกว่าตู้ออกอีก
แรงจัดอ่ะ
พอเป็น3ลูกนี่โคตรแรงเลยหน้าเนื้อมืดหมดเลย ดูดิต่อกันไว้เกลื่อนเลยแล้วตอนเก็บใครเก็บวะเนี่ย
ฮะ โอ้โห
ย้ำนะทุกคน ลบเข้าบวก นะลบเข้าบวกแล้วฝั่งนี้ก็เป็นลบฝั่งนี้ก็เป็นบวกเข้ามาเชื่อมก็เหมือนลวดเชื่อมทั่วไปบวกกับลบก็คือเหมือนตู้เชื่อมอ่ะเอาง่ายๆจริงๆแล้วไม่ต้องคนเข้าป่าก็ได้แบบงานเล็กๆน้อยๆเวลาไปต่างจังหวัดแล้วแบบ
ตัวบวก ใช่
ปักปากไปถึง
ไม่มีตู้เชื่อมอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆที่เกียจไปหาตู้เชื่อมแต่บังเอิญว่าบ้านมีรถหลายคันเอาแบตมาใช้แทนก่อนได้แต่มันไม่ได้ใช้ได้ 100% เหมือนตู้เชื่อมไง
แต่ก็ 100% อยู่นะ
มันไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่ไงแล้วเดี๋ยวไม่รู้กลับไปใส่สตาร์ทติดหรือเปล่ามันก็เลยใช้แค่แบบชั่วคราวได้เข้าป่าก็ดีเลยอย่างนี้เลยโอเค
ก็เชื่อ ไปเลิก
เรียบร้อยครับ วันนี้การทดลองสำเร็จแล้วใช้งานได้แล้วก็สายเชื่อมก็ใช้ที่คีบแบตเอาที่พ่วงแบตอะแต่ขอให้เรามีลวดเชื่อมไป
ใช่
ใช้ได้แน่นอน
อย่าลืมพกสายชาร์จแบตเพราะส่วนใหญ่เข้าป่าเราพกกันอยู่แล้ว
สำคัญ สายพ่วงแบตนี่สำคัญเลยโอเคครับไป
อันนี้อ่ะ
หรือว่าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนคลิปทดลองจบแล้วไม่รู้ว่าแบต3ลูกนี้ขับไปใส่รถจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายสวัสดีครับ